สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมา สอนวิธีการตีกลองง่ายๆนะฮะ อย่างแรก ทุกคนรู้จักไอที่ใกล้ๆ snare ที่มันเหมือนแฉปะที่มันเหมือนอันเนี้ยที่มันเหมือนที่ตีแฉ มันจะอยู่ข้างๆ snare เลยเป็นตัว ใกล้ๆ snare มันเป็นเรียกว่าเป็นเหมือนคู่ของ snare อ่ะมันจะมีสองอันก็คือ snare ที่มันตีแบบโต๊ะๆแต่ว่าอันที่ผมพูดถึงก็คือที่มันแบบแชะแบบเนี้ย อันนั้นแหละก็คือเราต้องตีแชะแล้วกระเดือกเป็นกองแก่ข้างล่างที่เราต้องใช้เท้าเหยียบพร้อมกันแบบ เหยียบ hi-hat มันเรียกว่า hi-hat นะตรงใกล้ๆอันเนี้ย hi-hat แล้วก็เหยียบกระเดือกไปด้วยกระเดือกก็คือไอกองใหญ่ตรงข้างล่างเหยียบพร้อมกันปุ๊บ ตึ๊บใช้มือขวาในการ ตีอันนี้แล้วเราก็เหยียบกระเดือกพร้อมกันตึก แล้ว ตอนโต๊ะก็คือมันจะมีตึกโต๊ะตึกตึกแล้วนะแล้วก็คือมา สมมติว่าเราก็เหยียบกระเดือกพร้อมตี hi-hat ไปแล้วแล้วเราก็ใช้แบบนี้นะฮะ โต๊ะก็คือตี snare ที่มันเป็นโต๊ะที่มันเป็นเสียงแบบโต๊ะแล้วก็ตีแชะไปด้วยที่มันเป็นใกล้ๆตรง snare นะฮะ แล้วเราก็ตี ตึกโต๊ะใช่ แล้วเราก็จะทำแบบนี้ตึก โต๊ะใช่ไหม แล้วเราก็จะเหยียบกระเดือก ตึก ตึก โต๊ะตึก ตึกก็คือตึกทีเดียวแบบ ใช้อันนี้ทีเดียว เหยียบกระเดือกทีเดียวไม่ต้องเอาอะไรเลย เหยียบกระเดือกทีเดียวแบบไม่แบบเหยียบทีเดียวแบบเอา เหยียบกระเดือกอันเดียวแบบไม่ต้องเหยียบอะไรรวมเลยเหยียบกระเดือกอันเดียวตึง ตึง โต๊ะตึง แล้วก็ตึงอีกทีนึงตึงอีกทีนึงต้องเอา hi-hat เข้ามาด้วย เดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูตึงโต๊ะตึงตึง อ่ะสังเกตนะตึงโต๊ะอันนี้ก็ได้เราได้ไปแล้ว ตึงเหยียบอันเดียว ตึง แล้วก็ตึงอีกทีก็คือตี hi-hat ไปด้วย ตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะแบบนี้ ตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะแบบนี้นะฮะและ มีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายมากแต่ว่าคนก่อนที่จะตีจังหวะที่ผมสอนเนี่ยต้องตีจังหวะนี้ไได้ก่อน ตึงโต๊ะ ตึงโต๊ะเหมือนกันเลยแต่ว่าลบคำว่าตึงตึงออก แล้วมันก็จะได้เป็นตึงโต๊ะ ตึงโต๊ะ ตึงโต๊ะ ตอนที่เราทำนี้ได้ปุ๊บ เพิ่มตึงสองครั้งก็คือไม่ต้องตีนี้นะ ตึง แล้วอันต่อไปก็ตีตึง โอเค แบบนี้ก็คือวิธีง่ายๆนะฮะ แต่ว่าเรามีอีกทางหนึ่งที่เราจะส่งได้ ตึงโต๊ะ ตึงตึงโต๊ะ ตึงโต๊ะ ตึงตึงโต๊ะ ตึงโต๊ะ ตึงตึงโต๊ะ เดี๋ยวผมจะเอาจังหวะให้ดู 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 1 ก็คือ แฉ แฉตรงนี้เลย แฉ มันก็คือ แฉเลยที่มันแบบติ้งเอ้ยไม่ใช่อย่างนี้ดิ แฉไปเลยแต่ว่าไม่ใช่ไอแฮดนะ มันเป็นแฉไปเลยแบบ ตึง 2 3แต่ว่าตอนที่เริ่มต้นเราต้องตี แฉไปด้วย แฉ เนี่ย แฉ โต๊ะตึงตึง แฉ ตึง แฉแล้วก็ แฉ โต๊ะเลย แฉโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึง 2 3